เอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับแน่นอนไฮไลท์คืนวันนี้เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกนัดสุดท้ายของแต่ละกลุ่มนะครับคลิปแรกสามคู่ไล่เรียงตามเวลาเหมือนเดิมครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าในกลุ่ม B นะครับเรอัลโซเซดัดจากสเปนจะเปิดบ้านเจอกับ พี เอส วี ไอโฮเฟนจากฮอลแลนด์ครับโซเซดัดเนี่ยอยู่อันดับสามของกลุ่มมีหกแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้โมนาโกหนึ่งต่อสองครับแล้วก็ลงเล่นในเกมลีกล่าสุดก็แพ้เรอัลมาดริดคาบ้านไป ศูนย์สอง นะครับปัญหาคือดาบิดซินบาตัวเก๋ายังเจ็บลงไม่ได้นะครับเช่นเดียวกับมิเกลเมริโนตัวหลักที่เหลือริมเส้นจะเป็นมิเกลโอยาซาบาอัตนันยานาไซนะครับคู่หน้าเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักกับอเล็กซานเดอร์โซลอตพร้อมลงล่าตาข่ายฝั่งของ พี เอส วี มีแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสตวมการ์ด สองศูนย์ นะครับล่าสุดอยู่อันดับสามของลีกฮอลแลนด์ครับอิหร่านซาฮาวียังเจ็บลงไม่ได้นะครับตัวหลักๆจะนำทัพโดยมาริโอเกิร์เซ่ริสึโดอันนะครับตัวรุกทีมชาติญี่ปุ่นบรูมาแล้วก็ข้างหน้าเป็นคาร์ลอสวินิซิอุสครับเกมแรกเสมอกัน สองสอง ที่บ้านของ พี เอส วี นะครับคู่นี้เงื่อนไขก่อนเกมเนี่ยโซเซดัดต้องชนะเท่านั้นนะครับถึงจะได้เข้ารอบในขณะที่ พี เอส วี ขอแค่ผลเสมอก็จะเข้ารอบแต่ถ้าแพ้ต้องไปลุ้นผลอีกคู่หนึ่งนะครับแน่นอนก่อนเกมโซเซดัดถูกยกให้เหนือกว่าผมมองว่าถ้าไปดูเกมแรกที่เสมอ สองสอง ที่บ้านของ พี เอส วี เนี่ยโซเซดัดก็เล่นดีนะครับเอาง่ายๆว่า พี เอส วี ก็ผมว่าช่วงหลังฤดูกาลนี้ก็ไม่ถึงกับแข็งแกร่งมากนะครับยังชอบไปที่โซเซดัดครับผมมองว่าเกมนี้บังคับชนะจะทำได้ครับเล่นในบ้านถือว่าดุดันนะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเข้ารอบต่อไปเชียร์โซเซดัดนะครับขยับไปที่เวลาตีสามในกลุ่ม F ครับ Sporting Braga จากโปรตุเกสจะเปิดบ้านเจอกับเซเวนาสเวดาจากเซอร์เบียครับบราก้ามีเก้าคะแนนอยู่อันดับสองนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้มิทิแลนด์มาสองต่อสามครับตัวรุกมียูริเมลไดรอสวิตอร์โอลิเวล่านะครับข้างหน้าเป็นริคาโดฮอร์ต้าเหมือนเดิมฝั่งของเซเวนาสเวดา เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะลูโดโกเรตหนึ่งต่อศูนย์นะครับตัวหลักๆมีกุยเอลคองก้ามิลานพาฟคอฟนะครับข้างหน้าเป็นเมียโกอีนาวิชเกมแรกเซเวนาเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง นะครับคู่นี้เงื่อนไขก่อนเกมครับบราก้าจะชนะจะเข้ารอบนะครับทันทีแต่ถ้าเสมอต้องลุ้นอีกคู่หนึ่งในขณะที่เซเวนาสเวดาขอแค่ผลเสมอก็จะเข้ารอบนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้บราก้าเหนือกว่าชนิดบังคับชนะผมดูบราก้าฤดูกาลนี้เอาง่ายๆผลงานไม่ค่อยดีนะครับทั้งในบอลยุโรปแล้วก็บอลลีกครับเกมรุกค่อนข้างฝืดในขณะที่เซเวนาสเวดาน่าจะเล่นด้วยความแน่นอนนะครับเกมนี้น่าจะได้ผลเสมอที่ต้องการเพื่อเข้ารอบต่อไปนะครับเชียร์ทีมเยือนครับเซเวนาสเวดาจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับปิดท้ายที่เวลาตีสามอีกหนึ่งคู่ในกลุ่ม H นะครับราซิ่งเก๊งจากเบลเยียมจะเปิดบ้านเจอกับราปิดเวียนนาจากออสเตรียครับเก๋งมีอยู่ห้าคะแนนอยู่อันดับสามนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอดินาโมซาเกร็บหนึ่งต่อหนึ่งตัวหลักเตโอบองกองก้าคริสเตียนทอตเวสนะครับโจซิฟเพนซิลนะครับมีตัวเก่งอย่างปอโอนูอาชูก็พร้อมลงล่าตะข่ายฝั่งของราปิดเวียนนามีสามแต้มตกรอบไปแล้วนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับเวสต์แฮมไป ศูนย์สอง ครับก็คงต้องพึ่งเออร์คานคาร่ากองหน้าตัวเก่งนะครับเกมแรกราซิ่งเก๊งบุกชนะ หนึ่งศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกม แน่นอนเงื่อนไขเนี่ยราซิ่งเกงต้องชนะเท่านั้นนะครับ แล้วก็ลุ้นให้ดินาโมซาเกร็บเนี่ยบุกไปแพ้เวสต์แฮมครับราซิ่งเกงถึงจะเข้ารอบนะครับ ดูแล้วผมว่าราซิ่งเกงน่าจะทำตาม job ได้ครับราปิดเวียนนาตกรอบไปแล้วก็คงจะเอาง่ายๆถอดใจไปแล้วครับ แม้ว่าจะมีโควต้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรออยู่แต่ว่าผมว่าเก้งก็น่าจะทำได้ในเกมนี้ครับ แล้วไปลุ้นว่าจะเข้ารอบหรือไม่เชียร์ราซิ่งเกงนะครับ สรุป สาม ทีมในคลิปแรกครับ ชอบไปที่เรอัลโซเซดัดเซเวนาสเวดดาและราซิ่งเกงนะครับ ขอทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย